เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นักกีฬาก่อนนะครับ วันนี้พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมพร้อมเท่าไหร่ พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ เกินร้อย นี่นะ
สองร้อยไปเลย
เออ อันนี้คนเสี้ยนขานะครับ อยากออกงานวิ่งนะครับ ไม่ได้ออกงานวิ่งนาน ดูพร็อพพร็อพ เออรองเท้าคู่ใหม่นะฮะ
พารองเท้าคู่ใหม่มาลงสนาม
แล้วพวกไอ้โจเจอมันเขาไม่มาเลยวะ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. I slow.
สวัสดีทีมงานจากแปดริ้วสวัสดีพี่ชัยสวัสดีพี่ชัย
สวัสดีครับ เดี๋ยวช่างโยตามมา
โอ้
ช่างโยมาละออฟ
มาครบเลยนะ
มาครบเลยเขามาชุดเดียวกันเลยสามคนเขา
<laughs> โอ้รุ่นสามสิบด้วยนะ
รุ่นสามสิบแหละ
<laughs> นะไม่คิดอะไรมากก็งานใกล้บ้านนะ
อ่ามา
แปดริ้วมานี่เท่าไหร่สามสิบสี่สิบโลเองนะ
สี่สิบโลแป๊บเดียว
อืม
ครับ มาวิ่งสนุกสนุกกัน
เออผมก็มาไกลหน่อยแปดสิบโลครึ่งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มาหมดเลยมั้งนี่แปดริ้วเนี่ย
สนามแบบนี้มาซ้อมไม่ดีหมดอ่ะ
ถือว่าลองรันไหมฮะ
เหมือนมาเทมโป้กัน
<laughs> เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักวิ่งจากเมืองแปดริ้วดีกว่านะครับ อันนี้ลงกิโลเนี่ย
สาม เค ครับ
สาม เค ครับ
เพื่อ
สาม เค เพื่อ
พี่ออฟลงกิโลพี่ออฟลงกิโล
จะสาม เค เนี่ย
ลงกิโลลงกิโล สิบเอ็ด อันนี้ลงสาม
ผมมาเชียร์
เค
วินลงกิโลครับ
อ๋อผม ลงสิบสองโล
สองโลเอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยพร้อม
ไม่
เรียบร้อย
พร้อมเลย
โอ้โหช่วงนี้
นี่
ไม่ค่อยได้ซ้อมครับ
ตลอดตลอด ทีมงานขอบสระ Running <laughs> พร้อมป่ะเนี่ยพร้อมป่ะเนี่ย
จะหลับ
จะหลับแล้ว
จะหลับหลงทาง
หลงทาง ฝนตกน้ำท่วมนะฮะ <laughs> เมื่อวาน <laughs> อ่าเดี๋ยวพาไปดูถ้วยงานวิ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศพังๆไปก่อน อันนี้พี่ชายสุดหล่อจากแปดริ้วนะครับ
ครับผมสำหรับนักวิ่ง
พี่อ๊อฟ
เอ็ดจุดหนึ่ง เค นะครับตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่
<laughs> เดี๋ยวพามาดูถ้วยรางวัลก่อนนะครับว่า
ตรง เส้นชัยนะครับ หรือตรงสตาร์ทนะครับตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของครูกีฬาบางน้ำเปรี้ยวนะครับ
มีระยะไหนบ้าง
คอยเช็คอินให้กับนักวิ่งในระยะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง
โอ้
เค
มีถ้วยสามเค
นะครับ
ด้วย
เรียนเชิญเลยครับนักกีฬาทุกท่านกลับมาแล้วครูสมัครครับตรงนี้เลยโอเค
สามโลไม่ทันได้หายใจเลยนะ
หายใจได้อยู่เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่ อ่าสวัสดีครับ เจออีกแล้วเนี่ยชื่ออะไรเนาะลืมเลยแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อเจตครับ
จากทีม
จากทีมเอ่อสวนวารีพิรมครับ
อะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรสวนวาลี อ๋อสวนวาลีอยู่ที่ไหน ทีมนี้
อยู่หนองจอกครับ
หนองจอกโอ้เจ้าถิ่นนี่อ๋อแถวนี้เองนี่หนองจอก
นี่พี่นี้เจ้าถิ่น
<laughs> พี่ต้นครับ
นี่
นี่ก็สวนวาลีหนองจอกหนองจอกหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> แฟนคลับจากช่องคอกวัว Running วันนี้พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหม
นี่ก็หนองจอกนะ
วันนี้พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
<laughs> สู้ตาย
เอาแค่เก้าสิบพอ
สู้ตาย
อย่า
เอาแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ
อย่าอย่าถึงตายเลย
อย่าถึงตายเลย
โอเค
เจ็ดเก้า
ใครที่ยังไม่ได้เช็คอินนะครับ ยกมือเลยครับเจ้าหน้าที่ของเราครับ โอเคครับเดินมาหาเลยครับเจ้าหน้าที่เราเดินมาหาเลยครับ เดินเดินไปครับเดินมาหาได้เลยครับใครผมขอบคุณครับโอเคครับ โอเคตรงนี้ผ่านหน้าโอเคครับผมเรียนเชิญครับ ใครที่ยังไม่ได้เช็คอินครับยกมือนะครับเป็นจุดหนึ่งเคนะครับ เดี๋ยวท่านวิ่งออกตามรถเจ้าหน้าที่ไปพร้อมนะ เดี๋ยวเรามานับ ดังๆพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากที่ห้าดีไหมครับโอเคว่าตอนนี้ได้แล้วพร้อมทุกท่านแล้วนะครับ โอเคขอเสียงครับผมขอเสียงคนพร้อมกันดีกว่าขอเสียงคนพร้อมหน่อยครับเป็นจุดหนึ่งเค โอเคไหวครับ โอเคครับถอยหลังพร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาขอให้นักวิ่ง กดไปครับกดไปเรื่อยๆครับกดไปกดกดกดไปครับกดกดได้เลยเอาขอให้นักวิ่งทุกท่าน ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะครับกลับมาเส้นชัยด้วยความปลอดภัยทุกท่านเลยครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเจอทิปเปอร์นะครับเรื่องการวิ่งนะครับต่อไปเลี้ยวซ้ายครับตอนนี้เหลือ
โอ้โห วิ่งอย่าง
สบายเลย
อันนี้มาแกล้งเด็ก ขยับขาขยับเท้าขยับมือนะคะวอร์มร่างกายไว้สักครู่ ช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับเพราะเราจะปล่อยตัวประมาณ หกสิบถึงศูนย์น ห้านะครับพวกเราเริ่มนะครับหนึ่งสองสามห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ไปครับมาเลขสามเคไปนะครับตอนนี้นะครับมาเลขสามเคของเราประมาณสองร้อยครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round,
มีแค่สองคน หน้าคนดี
I'm legend bound, can't stop me now.
นี่เพจตัวเอง
A slow burn like a disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna f with me. A slow
ประมาณโลนึง
disease. Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
ชิดขวา
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
เอาไป จบแล้วอาร์ตไม่ต้องกลัว
Yo, let's go. I was telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you
ครอบครัว Running นะครับ โอ้ยสุดยอด โอเคครอบครัววุฒิเหมือนกัน อ๋อนี่เป็นคุณวายนี่โอ้โหนี่อยู่ป ห้าป หกครับ
เข้าของผู้ชาย ออนเท่าไหร่วะออนหกเจ็ดมั้งเนี่ย เข้าออนออนหกเจ็ดมั้งเนี่ย
แล้วบีบีที่ไหนครับบี อยู่ไหนครับ
รับกัน
ยับกัน
โอ้โหคนแปดนิ้วด้วยเหรอบีบยังไงครับ
แต่เข็มกลัดอยู่แต่เข็มกลัด
แล้วบีบรุ่นไหนอ่ะ รุ่นสามสิบทราย
ดูแรก
มีหลุดไปนะครับ
สามเก้าใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาพี่มาดูด้วยนะครับว่าครูครูเกียงดูนิดนึงนะครับว่ามีการเช็คเช็คอินหรือเปล่าครับ
ยอดสุดยอดเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่เหนื่อยอะไม่เหนื่อย
โอ้โหนะครับ ท่านนี้นะครับ ท่านผอโอเค
โซเซ
คุณคงมาแล้วนะคะ
ผมครับ
ตอนนี้คุณค
โอเ
ที่เชียร์
งครับ
ค
ผมครับ
เบียร์ใหญ่นี่เลยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเคนะครับ
คุณที่สองมาแล้วนะคะสำหรับ สิบเอ็ดกิโลนะคะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งนะคะ
ดูรุ่นด้วยครับรุ่น มันของขยะทิ้งได้นะครับ
มาอีกหนึ่งท่านนะคะสำหรับ สิบเอ็ดเค นะคะ
มาแล้วครับโอ้สุดยอดครับมา
อีกหนึ่งท่านนะคะ
หลายยิ่งกว่าครับคุณอายุเท่าไหร่ครับ
มาอีกท่านนะคะสำหรับ สิบเอ็ดเค นะคะมาอีกหนึ่งท่านนะคะตอนนี้เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
รุ่น อายุเท่าไหร่ครับดูด้วยนะครับ
ขวาเลยค่ะมา
ที่เป็นผมซอยไหมนะครับเป็นพยาบาลนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ด เค เริ่มทยอยเข้าแล้วนะครับ
เคเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะ
โอเค ดูด้วย สิบเอ็ด เค นะ
ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ให้นิดนึงนะคะพอดี นาฬิกาเราเคลื่อนไปอะค่ะ เจ้าหน้าที่เวลาค่ะขวา
คปอเหรอครับโอ้อยู่คปอนี่เองนะครับสถานีรถไฟคปอตรงนี้ครับโอเควันหลังเดี๋ยวผมจะไปลงไปหาครับคปอ ในขวามือเลยครับผมสามเค
เป็นขวามือค่ะ
สุดยอดครับมีถ้วยแน่นอนครับนี่ครับจากชมรมไหนเอ่ยครับมาครับทยอยมาเรื่อยๆครับ
มาแล้วนะคะ
นิดเดียวครับนิดเดียวสุดยอดไปแล้วโอ้ตอนนี้รุ่นสุภาพสตรีอยู่นะครับสุภาพสตรียังไม่
อย่า มาหมดแล้วนะคะรอสุภาพสตรีนะคะท่านแรกจะเป็นใคร ค่ะ
เด็กขวาเลยเด็กขวาขาแรงขวาเจ้าตีมาแล้วนี่เจ้าตีไหวไหมเร็วให้หน่อยเดียวตีบอกสบายมากนี่สองคนแข่งกันไปครับสองคน
ส่วนใหญ่สตรีเขาเป็นคนนี้แหละ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
ไหนเขาปั่นจักรยาน
โอเค
ทีมปั่นจักรยาน
รอลุ้นรอลุ้นสุภาพสตรีอยู่นะครับโอ้มาอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้ เป็นจุดหนึ่งเค
เอา
พอมาเรียคะดิฉันขอด้านหน้าเวีทีค่ะพอดีจะ
สวนวาร
ไปแล้ว
มี นักกีฬาท่านหนึ่งจากเชียงใหม่
เอ็ดจุดหนึ่งเคครับ ไปครับเข้าครับ
มอบรางวัลให้ท่านหน่อยค่ะ
โอเคดู
ขอบคุณค่ะ
ดูนะ สามเคเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับ สิบเอ็ดเคมาแล้วสุภาพสตรีครับมาแล้วขอเสียงปรบมือให้กับสุภาพสตรีท่านแรกหน่อยนะครับโอ้โหในรุ่นอายุเท่าไหร่ครับนี่โอ้ มาแล้วท่านแรกนะ
ท่านแรกมาแล้วนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ สิบเอ็ด เค
โอ้โห
ด้านขวานะคะ
ใช้เวลาสี่สิบกว่าเองนะครับ ปอดจะทำด้วยอะไรครับนี่โอ้โห จากหนองจอกนะครับนี่มาแล้วครับหนึ่งท่านนะครับ เดอะวิปเปอร์ บีบหลุดนะครับโอเคเดี๋ยวกางบีบให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยกางบีบด้วยครับ กางกางบีบนิดนึงนะครับยังมีถ้วยอยู่หรือเปล่านะครับสุภาพสตรีเราท่านแรกเองนะครับท่านแรกครับสุภาพสตรีเราท่านแรกนะครับ
เราจะรอท่านที่สองนะคะ
มาท่านหนึ่งครับ
มาได้เรื่อยๆนะคะแปดสิบเอ็ดเคนี่นะคะโอเคคนเยอะมากนะคะ
เคครับ
อ่า เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ แฟนเจ้าของช่องหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้ สนุกไหม
สนุก
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ่า ได้ที่เท่าไหร่เอาได้ที่เท่าไหร่โชว์ป้ายหน่อยเร็ว
ได้ที่สาม
อืม
สามเค หนักกว่าห้าเคอีก
ซื้อยังนี่
ผมดาบตำรวจวีระวงศ์พัดเพ็งครับ
อ๋อ อยู่อยู่สภไหนพี่
อยู่สนหนองจอกนครบาลครับ
อ่านี่ เอฟ ซี ช่องคอกวัว Running นะครับเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวรอไปติดตามช่องผมนะ
ครับผม
<laughs> อย่าลืม
ติดตามอยู่
กดติดตามเด้อ
ครับติดตามติดตามอยู่
เป็นอย่างไรแน่ถามแน่มือนี้บรรยากาศแลนสิบเอ็ดโล
ตรงโค้งโอ้สุดยอดบรรยากาศหมอกกลางทุ่งนา
โอ้ บ่มันแลนผ่านทุ่งนาบ่
สุดยอดสุดยอด
อ๋อเนี่ยบรรยากาศ
วิวสุดยอด
เอาหวัดดี เอฟ ซี
ครับ
ช่องคอกวัว Running <laughs> พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อล็อกครับผม
พี่ล็อกพี่ล็อกอยู่แถวไหนนี่
มาจากรามคำแหงครับ
โอ้รามคำแหง
แฟนมิตรทีน มาวิ่งครั้งแรก
อ๋อ ครั้งแรกหมายถึง
เข้าร่วมรายการครั้งแรกเลย
อ๋อ อันนี้คือเข้าร่วมงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งอย่างนี้ครั้งแรก
ใช่ครับ
ปกติก็คือวิ่งอยู่
วิ่งเพื่อสุขภาพอยู่แถวบ้าน
แถว อ๋อ อยู่แถวบ้านเนาะ
ไม่มาใช่ไหมคะ
อ่า สัมภาษณ์นักวิ่งที่ติดรางวัลหน่อย นี่ติดป่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ติดครับ
ติดโอ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญผ
ติดป่ะ
ที่หก
อ.
โอ้พี่ชัย
สี่ครับ
ปริญญามาทองค่ะ
ติดที่สี่เป็นไงบ้าง
อย่าหาทำครับห้าโลวิ่งไปวิ่งสิบเอ็ดโลอย่าหาทำครับ
มอบถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬานะคะ
สองห้าเดี๋ยวดัน
<laughs> สองห้าวิ่งสิบเอ็ดอย่าหาทำครับ
เอ่อ ดันลงสิบเอ็ดนะ เกือบได้ไปนอน
<laughs> อย่าหาทำครับ
เกือบได้นอนดมรากมะม่วงแล้ว
ใช่ครับอย่าหาทำครับ
อายุสาม
ไม่ติด
ไม่ติด
โอ้ตายแล้ว
อันดับที่สองค่ะนายสันติคณะ
ติดป่ะโอ้ที่สองที่สาม ที่ห้ารุ่นไหนนี่
คณาคุณนะคะ
ห้าเก้าเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปฝึกกับพี่พินแล้ว
ทีมเจ็ดสิบสองนะคะ
ถ่ายลุงด้วยถ่ายลุงด้วย
รุ่นไหนนี่ รุ่นไหนนี่ รุ่นไหน
ลุงลุงลุงสันลุงสัน
และอันดับที่หนึ่ง
รอบรอบหลังนี้ต้องเอาให้ครบเลยนะ
เอ็ดเคชายนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบเก้าปีนายไพโรจน์สุขวิไลค่ะ
โอ้ ที่สองรุ่นสามสิบหญิงนะครับ อืมอันนี้ไม่ได้ลง
ทีมปาจีน Running นะคะขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านด้วยนะคะ
ที่สี่รุ่นสามสิบเหมือนกันโหเก่งมากเก่งมาก ที่ห้ารุ่น สามสิบเหมือนกันโหเก่งมากเลยในที่หนึ่ง
เรียนเชิญ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อแตงกวา
พี่แตงกวาที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
รุ่น
สี่สิบค่ะ
รุ่นสี่สิบโอ้โหแรงมากเลย จบกี่นาทีเนี่ย
ค่ะห้าสิบสอง
โอ้เก่งมากนะ ระยะมันเท่าไหร่พี่
ค่ะอันดับสี่ค่ะนายสมศักดิ์นาราวิโรจน์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ระยะจริงได้เท่าไหร่ อืม โอ้เก่งมากเลย ไม่ทำ
เป็นยังไงบ้างงานนี้ จบไปแล้ว
อืม งานนี้เป็นยังไงใช่ไหมครับ งานนี้รู้สึกว่าข้าวต้มอร่อยมาก <laughs> นี่ข้าวต้มอร่อยมาก งานถือว่าสนุกครับกับข้าวก็อร่อย นี่เลย
งานเล็กๆ บ้านๆ
อืม
ประทับใจ
ประทับใจนะครับ อืม
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่าสมัครเสื้อไม่ได้
อืมไม่
แต่ว่าเราทำบุญ
ใช่ เป็นงานทำบุญนะครับ
งานบุญ งานบุญโดยแท้
ถ้า ถ้าสมัครตามเวลาปกติก็จะได้เสื้อนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่อันนี้มีสมัครหน้างานนะครับ แล้วก็เลยถือโอกาสช่วยทำบุญ น้องๆ โรงเรียนมัสยิดเนาะ อืม อันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ กินก่อน <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคอกวัว Running ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ หืม
เสื้ออย่าอย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจเสื้อของเรา
อ๋อ อย่า อย่าลืมนะครับ เสื้อคอกวัว Running เวอร์ชันสองนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับ